อ่า อย่างนี้ฮิมาวาริอาจจะได้เห็นแม็กแล้วก็มาเห็นการรีวิวนะครับ อืม และในคลิปนี้ผมก็จะมา ลุ้นดาวตกนะครับ เข้าเกมมาเกมก็เซอร์ไพรส์เราด้วยตั๋วกาชาสองใบนะครับ อ่ะ เรามาอยู่ใน ดี สี่ ของผมนะครับ ไอ ดี เนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังนะ ก็ อยากได้ อยากได้กบ อืม อยากได้กบ กบเก้าดาวนะครับ สักหนึ่งตัวนะ โอ้ ไม่ได้อะไรเลย โอเค ไอ ดี นี้ผมได้ตัวฮิมารินะครับ ก็ ว่าจะรีวิวนะ แต่มันไม่มีกบนะครับ ไอ ดี สี่ ผมไม่มีกบนะ ถ้ามีก็ ก็มีแค่สิบ สิบกว่าตัวเองนะครับ ซึ่งมันไม่ ไม่พอปั้นนะครับ เนี่ย มันไม่ถึง ยี่สิบ นะครับ แต่มันจะมีอีก ไอ ดี หนึ่งที่ อ้าว เอาเฮ้ย แต่มันจะมีอีก ไอ ดี หนึ่งที่ เอ่อ มี มีน้องฮิมาริอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ผมว่าจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ อืม ตัวนี้ก็ ผมดู skill แล้ว ก็งั้นๆนะครับ เออ โอเค ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปลุ้นดาวตกดีกว่าครับ ผมอะหลงมือ มือ มือหลงกดเข้ามานะครับ ซึ่งมันมีดาวรุ้งแค่ดาวเดียวนะครับ อ่ะ เราจะลองเปิดไปทีละลูกนะครับ ว่ามันจะได้ คือ ไอ ดี นะผมอยากได้ ตั๋วกาชานี่หนึ่งใบนะครับ มาลุ้นเลย ทุบมาให้หมด รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง ห้าพันรูบี้ รางวัลที่สอง หนึ่งพัน กับกบอีก ได้ไหม โอ้ได้สามใบเลย โอเค ไปต่อ โอ้โห ทุกคนครับ เราได้ รางวัลที่สี่ โอ้โห เรียบร้อยเลย โอ้โห ตั๋วกาชาสิบใบเราก็ไม่มีให้นะครับ ไอ ดี นี้เกลือนะครับ อ่า เราไปสุ่ม เล็กๆน้อยๆนะครับ มีเพิ่มโอกาสนะ คู่เทพนะครับ แต่คู่ คู่ คู่เกลือก็ได้นะ คู่ไม่เก่งนะครับ อืม ไม่ค่อย ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ อ่า โคโลโบรอบนี้ มา โอ้โห ไม่มานะครับ ไป ไปลุย ไอ ดี สาม ผมก็จะค่อยๆเปิดไล่ไปทีละ ไอ ดี นะครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่ใน ไอ ดี สาม นะ ผมก็จะค่อยๆเปิด ไปทีละ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี สาม เหรอ ไอ ดี สาม ของผมกดเข้าไปดูแล้วนะครับ มันน่าจะมีสองลุงนะ อันนี้สปอยให้ทุกคนดูเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสองลุงนี้ จะได้อะไร อ่ะ ได้หมดทุกคนนะครับ เข้าเกมมาตัวเซอร์ไพรส์ ไอ ดี สาม ผมก็ หน้าตาดูดีนะครับ กำลังสวยเลย เพราะว่ามีคนนอกกฎหมายนะครับบราวเออไม่ใช่บราวทุยเอ่อบอสนะครับ กำลังจะ max นะอีกสี่ตัวนะครับก็ใกล้ max แล้วนะครับนี่นะครับมีน้องฮิมา ริ อีกตัวหนึ่งนะครับก็ ไอ ดี เนี้ยมีกบนะ หรือเปล่าวะ เฮ้ย เอาให้แน่ใจ เอาให้แน่ใจ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยทุกวันนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมมันมีอะไรแจ้งขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เออ มีไหมเนี่ย อ่า อย่างนี้ฮิมาวาริอาจจะได้เห็นแม็กแล้วก็มาเห็นการรีวิวนะครับอืมตัว ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ตัวไม่ ไร้ประโยชน์โอ้โห ก้อนเดียวเราไม่รีรอนะครับ ก้อนเดียวอาจจะได้เสียวก็ได้นะใครจะไปรู้มา เอ้ย โอ้ยอย่างก่อน รางวัลที่สองที่หนึ่งที่หนึ่งที่สองดิ อย่าเอารางวัลที่สี่มา โอ้โหมันยากมากเลยทุกคน โอ้โหเรียบร้อย อย่างสุด และไอ้รางวัลที่ห้าไม่มีออกเลยตั๋วสิบใบนะครับ โอ้โห เป็นลุ้นไอดี สอง มาครับ ไอ ดี สอง ไม่รู้ว่า ไอ ดี สองจะเป็น ยังไง นะครับคือ สอง ไอ ดี ที่ผ่านมานี่โคตรเกลือ แต่ก็ได้อยู่อืมก็ได้อยู่แหละได้กบมานะครับ hyper มานะครับ เอามาแต่เราอยากได้ให้มากกว่านั้นนะครับโอ้โหโลภมากซะด้วย มา เข้าเกมได้ตั๋ว ลุ้นหน่อย ไอ ดี สองผมก็ เมกุมิน max เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็กว่าจะ max ได้คือไม่ใช่ไปผมไปอัพในวันที่ไม่ตีบวกตัวละครนะครับคือโหกินตัวละครผมไปเยอะมากนะ ซึ่ง ก็ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับอาจจะได้เห็นรีวิวในอนาคตนะครับ เอามาสู้กับตัวต่างๆใน พี วี พี ว่าทุกวันนี้น้องยังใช้ดีไหมอู้ใช้ดีแหละเออ ติดติดตำนานทุกคนนะครับ อ่ามา ไอ ดี สองของเรานะครับ จะได้อะไรก็ไม่รู้นะ คืออุ้ย มีสองลุง เอาแล้วครับคือ มีได้ลุ้นนะหนึ่งกับสอง สามนะครับ เอาละล่ะครับคือยังไงไม่รู้ละตอนเนี้ย เราจะเปิดไปทีละอันก่อนนะครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับนี่สีฟ้าตัวสิบใบมาหน่อย โอ้โห ตัวสิบใบมาหน่อยฮัลโหล อ่ะมันไม่ให้ละ เปิดเลยดีกว่า โอ้ยที่สาม โอ้ my god โอ้ยังดียังดียังดีได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหไล่เรียงกันเลยที่สี่ โอ้โหโอ้โหวันนี้สี่ใบ โอ้โหรางวัลที่ห้าออกยาก ออกยากสุดๆคือโอ้ปัญหามาแกคือทุก ไอ ดี ของผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้เล่นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันอาจจะมีน้อยมีเยอะนะครับอืมนั่นแหละเราไปลุ้น ไอ ดี สุดท้าย ไอ ดี หลัก โอเคครับเข้าเกมมา เป็นน้องชูชุ ร่างอันต้านะครับ มากครับคือเราได้รางวัลที่สี่แน่นอนนะครับคือได้ตัว กบ hyper แน่นอนนะครับ โอ้โห มาแต่ก็ยังมีหวังนะครับอาจจะได้ก็ได้นะ อุ้ยสิบใบอันเดียว เสี่ยวทั้งซอย อุ้ยสิบสามใบได้อยู่แต่ อยากได้รางวัลที่หนึ่ง สอง สามอะได้ไหม ได้ไหมโอ้โหนี่ไงล่ะ ผมบอกแล้วครับมัน มันต้องเป็นก้อนลุงเยอะเท่านั้นอะประมาณสามถึง ประมาณสองถึงสามอันขึ้นไปเราจะมีลุ้นเลยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่า โอกาสมันออกอย่างนั้นไงเออ และ ไอ ดี หลักของผมก็ปั้นพานจระเข้นะครับเป็นบาว แม็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ตัวเนี้ยโคตรเก่งนะครับ เดี๋ยวผมต้องมารีวิวอีกทีนะมีอ่าบาวกับเมกุมินนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนครับโอ้โหเปิดอะไรก็ เกลือกันไปหมดเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย ARM rangers ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย